กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน สบายดีเมิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวภูไทบ้านนาพี่น้อง ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วพี่น้อง เกือบ 9 โมงแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ลูกชายบ่อยู่ พอดีได้โอกาสพี่น้องเฮ็ดกิน ไปเล่นนำป้าบูนพี่น้อง น้องสุนิกรไปเล่นนำป้าบูนนะพี่น้อง เฮาสิเอา เปิดมาเป็นต้นหอมพี่น้อง เฮาสิเอาหอมไปใส่เนียนมะเขือพี่น้องเอ้ย กับใส่ปลาทูพี่น้อง เฮาเนียนใส่กันกับปลาทูพี่น้อง ตอนนี้กำลังต้มพี่น้องเอ้ย ลูกชายหาก็ไปเล่นพี่น้อง หาก็จะได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวเนาะพี่น้อง ต้นหอมเฮาสองต้น สองฮางงามขนาดพี่น้องเอ้ย เขียวอมทุ่มอยู่พี่น้อง ตอนนี้กำลังต้มอยู่พี่น้อง กำลังอดๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย ได้โอกาสพี่น้อง ลูกชายไปเล่นพอดี ก็เลยต้มมะเขือใส่ปลาทู หรือว่าปลาทูใส่มะเขือพี่น้อง เฮาสิเนียนมัน เมนูเนียนมะเขือใส่ปลาทูพี่น้อง ลูกชายไปเล่นแล้วพี่น้อง กินข้าวเรียบร้อยลูกชาย บ่ได้กินข้าวดอกพี่น้อง ซื้อตลาดน้อย น้ำเต้าหู้ บ่ยอมกินข้าว ก็เลยเฮาเฮ็ดแนวกิน ไปกินข้าวเช้าพี่น้อง หิวข้าวแฮงตอนนี้พี่น้องเอ้ย คนเดียวเนาะ ต้องลำบากแน่เนาะพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็สิเนียนพี่น้องเอ้ย มะเขือสุกเฮาก็เนียนแล้วพี่น้อง เนียนมะเขือพี่น้องใส่ปลาทู ต้มปลาทูสุกเรียบร้อยพี่น้อง เอาก้างมันออกก่อน ก้างมันออกก่อนพี่น้อง ฮ้อนเด้ ฮ้อน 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 ฮ้อนพี่น้อง ใส่เรียบร้อยก่อน โซ ไก่วนแท้ อยากนำบ่ ลองเบิ่งพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ปลาทูใส่มะเขือพี่น้อง เนียนมะเขือ แซ่บหรือบ่แซ่บเด้อพี่น้อง จักแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปนะ กินอยู่คนเดียวพี่น้อง มะเขือพี่น้อง เขือใส่ก่อนพี่น้อง หลาย เต็มครกพี่น้อง คนเดียวก็เฮ็ดหลายเลย เป็นกินมื้อแลงนะพี่น้อง เผื่อมื้อแลง ใส่เครื่องปรุงก่อนพี่น้อง เอาพริก เอาไว้อันนั้นนะพี่น้อง เอาพริกป่นเอาพี่น้อง ป่นใส่ บ่เฮ็ดเผ็ดปานใด เฮ็ดกินบ่ได้เผ็ดพี่น้อง ใส่แป้งนัวพี่น้องเอ้ย แป้งนัวพี่น้อง เน้นๆ เลยแป้งนัว จั่งแซ่บ น้ำปลาหน่อยนึง ใส่บ่หลายดอก โอเค นี่พี่น้อง ตามด้วยหอมพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง สีสันพี่น้อง แซ่บๆ กันพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เนียนมะเขือหรือว่าซุปมะเขือใส่ปลาทูพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง มีผักแกมแล้วก็ผักกาดหินพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง กินข้าวเช้า แต่ว่าตอนนี้ 9 โมงแล้วพี่น้อง เกือบเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ สบายดีเป็นทางการพี่น้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ข้าวเช้าก็แม่นพี่น้อง 9 โมงแล้วพี่น้อง เนียนมะเขือก็ใส่ปลาทูพี่น้อง กับแกมผักกาดหินพี่น้อง ลูกชายบ่อยู่พี่น้อง ไปอยู่นำป้า ไปเล่นนำป้าพี่น้อง น้องสุนิกรไปเล่นนำป้า แซ่บๆ กันพี่น้อง เนียนมะเขือใส่ปลาทูครั้งแรกพี่น้อง นี่พี่น้อง หิวข้าวจนสั่นพี่น้อง อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกันนำกันเลย แซ่บเสยพี่น้อง เราหิวข้าวบ่ ไก่โหนอันนี้ หาไก่ต้มแล้วนี่พี่น้อง ไป เอาข้าวเพิ่นกินพี่น้อง วนกันเอาไก่กัน หาก็ได้กินคักๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปกติกินกับลูกชายพี่น้อง พอดีมื้อนี้ป้าบุญแล้วชวนไปเล่นนำ เอาไปเล่นนำพี่น้อง ทางไก่พี่น้องเอ้ย ทางไก่แห้งเลย เพิ่นมากินข้าวนำ อยู่คนเดียวพี่น้อง กินหยังก็ได้เนาะ ลูกชายบ่ค่อยกินข้าวหรอกพี่น้อง กินแต่นม กินอยู่กับบ่หลาย โอ้ ไก่จริง หิวข้าวแฮงพี่น้อง เลยบ่เว้าเลย กินอย่างเดียวพี่น้อง แต่นั่งกินกับลูกก็บ่ถนัดปานนี้เนาะพี่น้อง คือเห็นแหละพี่น้อง ลูกชายก็ดื้อ ธรรมดาเด็กน้อยเนาะ คุยยากพี่น้อง คุยยากแท้ เป็นไดแท้ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หิวข้าวพี่น้อง กินไวแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง เฮาก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูไทบ้านนาเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่นะ สบายดีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง